เดี๋ยวสิพาชมวิวข้างล่างค่ะพี่น้อง วิวข้างล่าง แต่ว่าน้ำตกเพิ่นกับบ่มีเนาะแห้งแน่น้ำตกห้วยหลวง นี่แหละค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นป่าค่ะพี่น้อง
ไปยืนหาเขา
เจ้าอยู่ซื่อๆเนี่ยนะเจ้า
น้ำตกห้วย
ห่วย
โอ้เมียเอาของมาถิ่ม
หลวง มากับ ถ้าพ่อถ้าแม่
ไปเอามาหมามาถิ่ม
ไปกับพี่น้องลงไป
แล้วเว้าเฮ็ดหยังเนี่ยนี่
น้ำบ่มีค่ะพี่น้องน้ำบ่มี
เฮ็ดหยังสำเร็จเฮ็ดไปเฮ็ดหยัง
ถูกต้อง
น้ำบ่มี
ห่วย
มันเอามาหมามาถิ่ม
ไปค่ะพี่น้องลงไปมาค่ะพี่น้องบันไดเพิ่นกะสูงเนี่ยปวด
ไปตัวนอไปมันหอดพูน
ปวดมากับหลานนอนหลานหญิงไปปาด
แต่ว่าอัน
มากับพี่น้องมื้อนี้สาวอุบลคนสำโรงสิพาไปเที่ยวน้ำตก น้ำตกหยังเกาะลงห้วยหลวง
โอ้สาวสำโรงไปเที่ยวน้ำตกน้ำตกหยังเกาะ
อ่า <laughs> น้ำตกห้วยหลวงค่ะ
ตัวยังเกาะเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง
แม่มามา
เดิน เดินลงไป สั่นแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
บักลาบ่มาก็บ่เป็นหยังแต่ว่าแม่นี่ลงมาแล้ว
สั่นลงมา
น้องไปไสคือจั่งน้องมันบอกน้องมันย้านความสูงไปซื่อ
แม่ไปหอดแม่เจ้าแม่ข้าวนึงแม่ก็ดึงขึ้นมาแม่ก็สิไปต่อทางอื่น
เอ้าน้องเด้
ตัวบ่ลงมาก็สร้างตัวตีเรื่องของโต
นี่ค่ะกะสิมีหมองให้
คนเฮามาได้มาไกลปานนี้มันต้องมา
นั่ง
น้องมันย้านความสูงคือฟ้าวไป
หมองพักเนาะ ไปค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่งยางลง
เฮาอยู่หันเขาพามาเฮามาบ่หอดเฮาก็สิมานำเขาอยู่
อืมทางลงไป นี่ทางลงไปตัวนี้ก็สิเป็นโศกหินค่ะพี่น้องนี่โศกหิน
นี่เพื่อสิเลี้ยวลงไปหันลง
ข้างบนก็สิอ่าเป็นทางยางลงมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ามาดูอยู่
ร้านก็แข็งแรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะพูดชูมือเบิ่งร้าน ชูมือเบิ่งสู้ๆวะเดินยังเป็นหอดกับพี่น้องยังไก่เติบอยู่แต่ว่าทางก็สิลื่นแน่เพราะว่าฝนเพิ่นตกลิ้นเนาะค่ะพี่น้องฝนมันก็สิตกดินแล้วก็สิเป็นกอไผ่ขึ้นไปเป็นโศกหินค่ะพี่น้องนี่ตัวนั้นก็สิเป็นหมองพักนี่แหละค่ะพี่น้องไป
น้องมันลงจะไปฮอดพู้น
เป็นขันเนาะค่ะพี่น้องตัวนี้ก็สิเป็นหมอง
พอ
พักปูนเห็นบ่ค่ะพี่น้องข้างล่าง เดินไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ฝุ่นร้านเดินเอาเดินเอา ฝุ่น ฝุ่นครับพี่น้องแม่ยังมาว่าตันหอดอยู่ซูมไป ฝุ่น แม่ยังว่าตันหอดอยู่ค่ะพี่น้อง คอยลงมาเรื่อยๆอ่า พอก็ถ่ายรูปอยู่ แม่ก็คอยยางลงมาหย่อนบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ยังไก่ โอ้นะพี่น้อง ทางลงไปเนาะนี่ ทางลงไป วันนี้มาเที่ยวน้ำตกห้วยหลวงเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ยังยางไปทัดหอดหรอกค่ะพี่น้อง ยังใกล้เติบอยู่ค่ะผมนั่นล่ะข้างล่าง ก็ใกล้สิถึงแล้วค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะสู้อีกนิดนึงไป เดินกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง คุณท่านพ่อท่านแม่มาว่าท่านหอดอยู่ ท่านพ่อท่านแม่มาว่าท่านหอดอยู่ค่ะพี่น้องมา ใกล้สิหอดแล้ว ใกล้สิหอดแล้วนี่น้ำตกบ่มีค่ะพี่น้อง ร้านดินอ้าวอ้าว ขึ้นมาจาก น้ำตก สภาพเมื่อยมาก
กลับค่ะพี่น้องหลังจากเที่ยวน้ำตกแล้วเดินทางกลับจ้า จั่งใดสาวอุบลคนสำโรงก็สวัสดีเด้อค่ะ